เจ้าที่ตอบมาเร็วที่สุดคือแลนดี้ อย่างน้อยเราไม่ได้คุยกับผนังบ้าน บ้านเสร็จแน่นอน คือจริงๆเป็นเป็นการสร้างบ้านครั้งแรกนะคะ เราไม่มีประสบการณ์ในการเรื่องการสร้างบ้านเลย ทีนี้ก็เลยมองหาบริษัทที่จะช่วยช่วยเราในการสร้างบ้าน แล้วเราต้องต้องดูที่ว่า แบงค์ที่เราดิวด้วยเขา co กับที่ไหน แล้วแบงค์ก็ส่ง list มาให้ประมาณ สิบ เจ้า หนึ่งในนั้นก็จะมีแลนดี้ ทีนี้ทางทางตูเนี้ยก็โทรไปทุกเจ้าเลยค่ะ เลือกมาประมาณ สาม เจ้า สี่ เจ้า แล้วเราก็เลยติดต่อไป เจ้าที่ตอบมาเร็วที่สุดคือแลนดี้ ตู้ก็เลยเลือกว่าเอ้ยอย่างน้อย มันก็มีอะไรที่บ่งบอกเราได้ว่าการตอบรับเนี่ย อย่างน้อยเราไม่ได้คุยกับผนังบ้าน อย่างน้อยยังมีคนติดต่อกลับอะไรอย่างเงี้ย เพราะอย่างเจ้าอื่น สามสี่ วันถึงจะตอบกลับมาอะไรเงี้ย เราเห็นว่ามันบ่งบอกการทำงานบางอย่าง ให้เรารู้ว่าเออเราเราลองดีลกับเจ้านี้ดูอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็เข้าไปที่สาขา ก็เซลล์ก็ให้คำแนะนำให้อะไร เราก็ตัดสินใจเลยว่าโอเคเราทำกับทางแลนดี้แล้วกันอะไรอย่างนี้ค่ะ ก็เอ่อคือเรามาดูตั้งแต่ต้นเลยเราศึกษาเองในเน็ตดูว่า เราก็ลองใช้จากสิ่งที่เราไปศึกษามาถามกับ ผู้คุมงานกับ engineer เนี่ยเขาก็จะตอบมาในตรงกับใน way ที่เราไปปรึกษากับทีมทางช่างคนอื่นอะไรเงี้ย คือมันก็มาใน way ที่ว่าโอเคเรารับได้เขาก็เข้าใจใน way เดียวกันอะไรเงี้ย บางอย่างเขาก็แนะนำเรา ว่ามันควรจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะอะไรประมาณนี้นะคะ คือก็ให้คำแนะนำดี การทำงานมันหน้างานจริงๆ มันมีอะไรที่หลายอย่างที่เราควบคุมไม่ได้หรือ control หลายๆอย่างไม่ได้อะเนาะ ก็ถือว่าทีมช่วยเหลือได้ดีค่ะ อย่างที่บอกคืออาจจะด้วยความที่เรามีมีเซลล์ที่เขาค่อนข้างจะฟังว่าเราต้องการอะไรนะคะ เขาก็แนะนำว่าแบบบ้านที่เราต้องการอะจริงๆบ้านเดิมตัวเป็นเป็น L shape แล้วเราเห็นแล้วมันก็จะเป็น open ทางข้างล่าง ทีนี้เราก็คุยกับเซลล์ว่าเราอยากได้ L หรือไม่ก็ U เพราะเราอยากได้สองฝั่ง เซลล์ก็แนะนำว่าเป็นแบบบ้านแบบตัวนี้ดีกว่า เพราะมันมันเข้ากับสิ่งที่เราต้องการแล้วก็เซลล์เราก็บอกให้ยกห้องทุกห้องออกให้หมด จัดฟังก์ชันอะไรให้ให้โล่งมากที่สุด ซึ่งเขาก็เออคนที่ออกแบบเขาก็เข้าใจ แล้วเขาดูเราเราอาจจะต้องการอะไรสไตล์ออก modern ผสมแบบ สีสันนิดนึง เขาก็เลยเพิ่มสีเทาเข้มเล่นเล่นสีให้เราอะไรอย่างนี้ค่ะ ถ้ากำลังมองหาบริษัทที่รับสร้างบ้านนะคะ ก็อยากจะให้ ลองดูของ Landy เป็น choice แรกก่อน เวลาเรามีปัญหาเนี่ย เวลาเราคุยเข้าไปในกลุ่มเนี่ย เราไม่ได้รู้สึกว่าเราคุยแล้วคุยกับสายลม มันจะมีเจ้าหน้าที่ที่เขาค่อนข้างจะแบบมีทีม support ในแต่ละ step ตอบเราอยู่แล้ว เรารู้สึกอุ่นใจในระดับหนึ่งว่างานเรายังไงก็คือได้ตามไทม์ไลน์ที่กำหนดบ้านเสร็จแน่นอน